น้องดูครับกขแปดเก้านาคุณครูปรีชานะครับ อยู่ที่ บ้านดงกระทงยาม นะครับ แล้วก็ ศรีมหาโพธิ์นะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีน ตอนนี้ครับคุณครูครับ ใช้ใบหยกเรากี่ยังไงครับวันกี่กระสอบ
เอ่อใช้นาแปลงนี้ทั้งหมดสิบสามไร่
ครับ
ใช้ครั้งเดียวครั้งแรกตอนข้าวอายุยี่สิบวัน
โอ้ โอ้วันแค่ครั้งเดียว
ไร่ครับไร่ละกระสอบ
ไล่แล้วก็สอบ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็
ก็ฉีดเอ่อ
กิ่งทอง
กิ่งทองสองครั้ง
อ๋อฉีดของครั้งตอนข้าวอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนข้าวหลังจาก หว่าน ใบหยกไปแล้วเจ็ดวัน
อ๋อแล้วก็พ่นด้วยกิ่งทอง
ครับก็ตามด้วยกิ่งทอง
อ่าอ่าเสร็จแล้วก็มารอบที่สองก็คือตอนไหนครับ
ตอนข้าวเริ่มรับรับท้อง
ครับอ๋อรับท้องข้าวโอ้โหแล้วครับพี่น้องครับ รวงออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โห ครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เหมือนกับที่นาที่เขาทำแปลงสาธิตอ่ะ <laughs> โอ้โหงามอะไรขนาดนี้ครับโอ้โหครับตัวจริงเสียงจริงเลย
ครับ
ผมเอาใบหยกมาอ่ะครั้งแรกเลยเนี่ยโทรมาหาผม ว่าจะมาลองใช้ที่ปราจีน
ครับ
ตอนนั้นมันเกิดปัญหาอะไรครับนาของเราเนี่ย
นาตอนนี้มันมันดินเปรี้ยว
อ่าดินเปรี้ยวนะเราอยากปรับปรุงดิน
ครับ ครับ
แล้วมีหญ้าอะไรเนี่ยพุ่มพวงหญ้าข้าวดีดอะไรเนี่ย
มี ครับครับ
เยอะนะครับ
เยอะ
เออก็เลยอยากจะมาลองใช้ดู
ครับ
ปรากฏว่าหายไป แปลงนี้หายไปเยอะไหมครับข้าวดีด
ครับ ข้าวดีหายไปก็หมด
หายไปหมดเลย
ครับหายไปก็หมด
เหลือแต่พุ่มพวงใช่ไหมเขาเรียกอะไรเนี่ย
ครับฮะฮะเหลือหญ้าข้าวนก
หญ้าข้าวนกอยู่นะครับ
ฮะฮะ
แต่แปลงเมื่อกี้เนี่ยหายเกลี้ยงเลย
ครับ
แต่แปลงนี้ขึ้นมาบ้างนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ไม่มีผลเนาะ
ครับ
เพราะมันสูงกว่าข้าว
ครับ
อ่าเวลาเราเกี่ยวข้าวเราเอาเม็ดมันนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นพุ่มอย่างนี้เนี่ยโอ้โหครูปรีชา เคยเคยเห็นรวงข้าวออกมาอย่างนี้ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
ไม่เคยเห็นเลยมันจะเป็นพุ่มเป็น <laughs> ผลเหมือนคุณครูปรีชาปลูกดอกไม้
<laughs>
<laughs> มันเป็นพุ่มๆเลยอ่ะ
ครับ
โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับนี่ครับยืนยันจากตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ชาวนาที่แอบอ้างนะครับเป็นเจ้าของนาจริงๆครูปรีชานะครับเป็นข้าราชการเกษียณแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็มาทำนาด้วยนี่แหละครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวของครูปรีชา ครูปรีชาจำได้ไหมครับครูปรีชาที่ถูกหวยสามสิบล้าน
วิชานี้ไม่แทง
เออนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคนละคนนะครับคนละคนไม่ใช่ปรีชานี้นะครับแต่ชื่อครูปรีชาเหมือนกันนะครับนี่ครูปรีชาเนี่ยนะครับใช้เกษตรอินทรีย์นะครับ ทำงานนาอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้เคมีเลย แปลงนี้สิบสามไร่นะครับกขแปดแปดแล้วนะ
แปดเก้าครับ
เอาขอแปดเก้านะครับ นี่ครับโอ้โหอย่างงามเลย เดี๋ยวถ่ายไปดูให้ใกล้ๆนะครับ อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับดูครับข้าวงามมันเป็นยังไงดูตรงนี้
เขาเรียก อ่าอันนี้เขียวใบตั้งก็เรียกนี่
หน้าเขียวไปตั้งกำลังออกรวง
นี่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 เขียวใบตั้ง
กอกออย่างงามเลยเนี่ย
อันนี้กอข้าวหรือกอตะไคร้เนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่กอตะไคร้เนี่ยกอข้าวเนี่ย ดูที่เนี่ย เอ่อกอขอ อ่าแปดเก้าแปดเก้านะครับ
แปดเก้าพขแปดเก้า
อ่ากอขอแปดเก้าโอ้โหงามมาก โอ้โหตรงนี้นะ กอบักใหญ่เริ่มเทิมเลยอ่ะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยดูครับ กอข้าวกอข้าว อือหือ โอ้โห
อันนี้ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงมาถึงแล้ว
นี่ครับพี่น้อง เนี่ยพอมีน้ำปุ๊บนะตรงเนี้ยภาพเนี้ยมันโอ้โห สะใจเลยเนี่ยครับพี่น้องครับกอเริ่มเทิมเลย กอขอแปดเก้าครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งมาถึงที่เลยครับนี่ครับ มันเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกับเราปลูกดอกไม้อ่ะ <laughs> โอ้ยมันเป็นยังไงครับเขาเรียกว่า ข้าวนะครับ ข้าวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่กอตะไคร้หรือ หรือหรือต้นดอกไม้นะครับ ข้าวครับข้าวพี่น้องครับ โอ้ยมันเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกับอ่า เขาเรียกว่าปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เนาะเนี่ยครับ <laughs> โอ้ยมันเหมือนกับอ่าไอไอต้นดอกไม้ที่เราปลูกอ่ะ มันงามอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นพุ่มเป็นพวงเลยครับพี่น้อง เป็นพุ่มเลยนะครับ โอ้โหครูบอกว่า ไม่เคยเห็นรวงข้าวอะไรเป็นขนาดนี้ โน่นครับพี่น้อง โอ้ยค่อยบอกเคยเห็นเด้อนี่ ข้าวอะไรจะรวงขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ขอขอแปดเก้าพี่น้อง งามเมื่อกี้นี่ดูจัดมินยี่สิบนะ ว่างามแล้ว แปดเก้ายิ่งงามกว่า งามโอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่น้อง ออนซอน พี่น้องครับ ทั้งทุ่งเลยครับมันงามแบบเดียวกันเลยอ่ะ โอ้โห ดูครับ บอกว่าต้นน้ำงามกว่านี้อีกว่างั้นแล้วเดินไปดู รู้สึกว่า มัน มันหนาไหมครับมันหนาเกินไหม หรือหวานบางแต่ว่ามันแตกกอเนาะ
แต่
โอ้
ข้าวก็วางปกติ
การปกติไร่ละสองถัง
สองครึ่ง
สองถังครึ่งอ่าสองถังครึ่งโดยปกตินะโอ้ตรงนี้รวงทั้งนั้นเลยอะ รวงดกรวงหนา แล้วตรงนี้มันหนาด้วยนะ โอ้โหเม็ดมันหนาปึ๊ดเลยอะ ดูรวงข้าวครับพี่น้องครับ โอ้โห ตรงตรงหัวนาเนี่ยมันได้น้ำเนาะ มันงามกว่าเพื่อนเลยอะ โอ้โห ทั้งแปลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับกข แปดเก้านะครับ อ่าแปดเก้านี่หุงกินได้เลย เอาไป อ่าทำข้าวปลูกข้าวพันธุ์แล้วก็ หุงข้าวกินข้าวได้เลยครับเนี่ย หอมด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับ หอมมะลิ แปดเก้าโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวใครที่ต้องการข้าวพันธุ์แล้วก็มานะครับ ติดต่อครูปรีชาได้ครับ โอ้โห นี่ ขายข้าวพันธุ์เลยเนี่ย